พี่อ้ำนะคะ ทัชมาพรพลอยสกุลค่ะ
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
บางอย่างอาจจะต้องใช้เงิน มันก็ต้องใช้เงิน ใช้เงินแก้ปัญหาไปก่อน ทั้งๆที่ไม่ค่อยมีอะนะ
แฮะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Journey อี ซี ที Junior รายการที่จะพาน้องๆทุกคนไปรู้จักกับอาชีพ และประสบการณ์ที่น่าสนใจมากมาย แต่ว่าก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนั้น ไปดูกันก่อนว่าน้องๆมจททุกคนเนี่ยรู้จักกับสองอาชีพนี้กันหรือเปล่า จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันละกันค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ เรียน อี ซี ที ปีสาม
โอเคค่ะ คิดว่าอาชีพเนี้ยเขาทำงานกันยังไงบ้างคะ
อีเวนต์แล้วว่าน่าจะเป็นคนแบบจัดการ
อืม
กระบวนการก่อนที่จะไปมีงานอีเวนต์อะไรเงี้ย
จะใช่หรือเปล่านะไปคำถามข้อต่อไปนะคะ คิดว่าเอ่ออาชีพเนี้ยน่าสนใจไหมคะ อยากที่จะลองทำไหม
เราอยากทำอาชีพอีเวนต์อยู่นะ แบบว่ามันน่าสนใจที่ได้ไปลองออกอีเวนต์ต่าง
อืมขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ได้ครับ
รู้จักอาชีพ event กับโปรดิวเซอร์ music ไหมคะ
ผมรู้จักแค่โปรดิวเซอร์ music อะครับ
รู้จักงานอีเวนต์ค่ะแต่ว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยก็คือไม่ค่อยรู้ว่าทำงานกันยังไง
ก็คือแค่ได้ยินมาผ่านๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าสองอาชีพเนี้ยเขาทำงานกันยังไงคะ
เอางานอีเวนต์ก่อนคิดว่าน่าจะจัดงานอีเวนต์ทั่วๆไปแต่ก็ไม่รู้ค่ะว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ยทำยังไงบ้าง
ใช่ก็โปรดิวเซอร์ music ก็คงประมาณแบบสร้างผลงานเพลงควบคุมบทเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม โอเคค่ะ แล้วคิดว่าสองอาชีพเนี้ยน่าสนใจไหมคะ ในความคิดตัวเองเนี่ยอยากที่จะลองทำมันสักครั้งไหม
นี่อยากลองทำจัดอีเวนต์ดูเพราะว่าเราอยากรู้ว่าขั้นตอนทำยังไงบ้าง
อยากลองทำโปรดิวเซอร์ music ครับเพราะอยากสร้างเพลงผลงานเพลงใช่
อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องเติ้ล
สวัสดีค่ะ
โอ้มากันเต็มเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ขอบคุณค่ะ
นั้นต้องการให้เรานั้นซับน้ำตาเขาไหม อ้อหวังว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นพี่เนี่ยเริ่มต้นยังไงทำไมถึงเลือกที่จะมาทำอาชีพนี้คะ
ถ้าจะเริ่มจากกับที่นี่นะคะ พี่เข้ามาในตำแหน่ง พี อาร์ ด้วยค่าย smallroom อ่ะเขาจะมีการทำอีเวนต์เรื่องพวก campus หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆของของศิลปินอยู่แล้วเนาะในทุกค่ายมันจะมีเรื่องอีเวนต์แบบนี้ พี่ก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยในส่วนของ campus ก็ได้แบบออกไปทัวร์ต่างๆ แล้วก็มีแบบไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้เข้ามาทำมากขึ้นมากขึ้นมันก็กลายเป็นเต็มตัว ขอทางค่ายนั่นแหละว่าขอมาดูแลแผนกนี้แผนกเดียว ก็คือแบบไม่ได้ทำ พี อาร์ ต่อแล้ว
แล้วอันนี้หนูอยากรู้ส่วนตัวพี่แบบว่าชอบ พี อาร์ หรือว่า event มากกว่าคะ
พี่ชอบ event มากกว่า ด้วยชีวิตประจำวันน่ะเป็นคนชอบจัดการตัวเอง
อ่า
จัดการคนอื่น <laughs> จัดการแบบทุกจัดแจงอ่ะชอบจัดปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่าง
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเผด็จการนะคะ
มันก็เลยสนุก ไม่ไม่ชอบไม่เลยอ่ะคนคนที่เขาไม่ชอบเขาจะชอบไงว่าแบบสบายไม่ต้องมีคนทำให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เลย อ่า มีคนแบบจัด
ใช่ใช่ใช่
จัดบล็อกมาให้เราเลยว่าเราต้องทำอะไรทำอะไรแล้วหนูอยากจะรู้ว่าสมมติว่าพี่รับงานมาหนึ่งงานเออพี่ต้องเริ่มต้นยังไงคะแบบจากศูนย์ใครเป็นคนติดต่อไปก่อนพี่ติดต่อไปหรือว่าเขาติดต่อมาแล้วก็ในหนึ่งวันในงานอีเวนต์เนี่ยพี่ต้องทำอะไรบ้างคะ
ใช่ อืม อือหือ เรื่องงานอีเวนต์มันมันขึ้นได้หลายอย่างคอนเสิร์ตค่ายก่อนตอนนี้ที่เราทำกันอยู่ก็คือ Polycat การขึ้นงานนี้มันมาจากค่ายและวงอยู่แล้วอันดับแรกเราต้องดูเรื่องความเหมาะสมของวงพร้อมหรือยังที่จะจัดหรือหรือแม้แต่วงอื่นๆก็คือสมมติกระแสวงนี้มาเฮ้ยมันต้องตีละมานั่งคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะมีอะไรนะช่วงนี้เรียกกันคุยระหว่างมันจะเป็นเรื่องของ Creative Creative ในที่นี้ก็จะมีพี่ลุงที่เป็นผู้บริหารกับวงพอคุยกับวงแล้วมันมีแนวความคิดร่วมกันแล้วมันก็จะออกไอเดียขึ้นมา step ต่อไปเราก็วางแผนว่า production งานนี้ใครจะเป็นคนทำก็ไปวางแผนกันตามที่ Creative ออกแบบมาในฝั่งของค่ายของเรามีเรื่องแค่ว่าเป็นเจ้าของไอเดียเป็นเจ้าของคอนเซปต์การวางแผนโชว์แล้วก็ operate อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง Operation ก็คือในส่วนที่พี่ทำเต็มๆ Operation ในที่นี้มันมีเรื่องการประสานงานกับทั้งซัพพลายเออร์กับทั้งทีมในกับทั้งศิลปินกับทั้งผู้บริหารกับทั้งแม้กระทั่งสปอนเซอร์ก็คือที่เนี่ยมันด้วยองค์กรเล็กๆครบจบในแผนกเดียวอยู่แล้วทั้งหาเงินทั้งใช้เงินทุกอย่างอยู่ในนี้จบประมาณนี้
ใช่ใช่ อืมโอเคค่ะแล้วอาชีพเนี้ยพี่คิดว่าอายุมันมีผลกับงานไหมคะ
พี่ว่าอายุไม่มีผลสำหรับพี่นะพี่ว่าประสบการณ์มีผลต่อให้สมมติน้องๆอาจจะเพิ่งจบกันมาแต่ว่าในระหว่างที่น้องเรียนน่ะน้องมีการทำกิจกรรมน้องมีการได้ประสานงานทั้งคนภายในและภายนอกนั่นคือประสบการณ์ที่น้องได้รับพอน้องเข้ามามันปรับตัวได้นิดเดียวเรื่องการทำแผนกนี้มันไม่ได้มี
อืม
pattern ตายตัวว่าเรียนรู้หรือมีประสบการณ์แบบนี้หรือเรียนมาแบบนี้แล้วเข้ามาจะต้องทำแต่แบบนี้ไม่มันเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นยิ่งอายุน้อยมันคือความสดใหม่ทุกวันนี้พี่ก็ยังถามน้องๆฝึกงานที่มาฝึกแผนกพี่ว่ามันมีรูปแบบงานแบบไหนอัปเดตให้พี่ฟังหน่อยเผลอๆคนในออฟฟิศมันอาจจะอยู่ในแค่กรอบเดิมๆแต่พอมันมีคนใหม่ๆมามันก็จะแบบ fresh ขึ้นเนาะเรื่องข้อมูล
อืมเหมือนอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็การเก็บเกี่ยว
ใช่อยู่หนึ่งการอ่าถูกต้องการเก็บเกี่ยวคือสำคัญมากพี่จะบอกน้องฝึกงานพี่ทุกคนว่าพี่สอนเป็นแบบหลักการไม่ได้นะ
อืม
แผนกเนี้ยมันไม่มีตายตัวขึ้นอยู่กับน้องว่าจะเอาไปได้แค่ไหนก็คือดูพี่ทำงานช่วยพี่ทำงานเหมือนพี่เข้ามาก็ไม่มีใครสอนเลยพี่ก็เก็บไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบพอมันสะสมไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งเราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะ
ใช่ค่ะ ตระหนักรู้ขึ้นมาได้เอง
ด้วยแล้วก็เราจะสามารถตัดสินใจ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบยังไงดีปัญหานี้ที่เกิดขึ้น
เป็นคำตอบที่ดี <coughs> เป็นคำตอบที่ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วคิดว่าอุปสรรคอะไรที่ทำให้มีผลในการทำงานนี้ไปต่อได้ยากค่ะ
สองอย่างพี่พอจะเห็นคำถามนี้มาพี่แบบเห็นปุ๊บพี่รู้เลยสองอย่างที่พี่มีคำตอบให้หนึ่งคนการอ่ะการทำงานกับคนยากที่สุดแล้วในการทำงานกับอะไรก็แล้วแต่เราเราต้องเจอคนที่หนึ่งหลากหลาย
อ่า
หลากหลายประสบการณ์หลากหลายนิสัยใจคอหลากหลายการเลี้ยงดูการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตัวกับสิ่งที่เราจะเจอไม่ได้ทำงานไม่ได้พี่ไปแคมปัสเก้ามอที่ผ่านมาหลากหลาย character มากมีหงุดหงิดมากมีแบบชื่นชมแบบเฮ้ยน้องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดเลยก็เออมันมันต้องปรับตัวให้ได้สองเงินถ้าไม่มีเงินมันจะเริ่มไปจุดแรกที่ว่า concept หรือครีเอทีฟที่คิดมาทำได้หรอไม่ได้แล้วอย่างที่พี่บอกแผนกพี่มันกลายเป็นทั้งหาด้วยทั้งใช้ด้วยอ่ะมันก็เนี่ยปัญหาของพวกพี่
ก็จะไม่ได้ แต่ไงมันก็ยังเป็นหาเองใช้เองนะคะก็ยังถือว่าควบคุมได้อยู่หรือเปล่า
สองเรื่อง ก็ บางครั้งมันก็ควบคุมไม่ได้คือทุกวันเนี้ยอีเวนต์ยิ่งยิ่งหลังจากโควิดอ่ะโอ้โหเหมือนอัดอั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเจ็บตัวก็มีแต่เราก็ต้องทำนั่นคือการโปรโมทใช่ทำโปรโมทตัวนี้ไปอาจจะเจ็บตัวแต่งานดีจังเลยวงโชว์ดีจังเลยการพูดปากต่อปากหรือการได้เห็นมันจะกลับมาด้วยการงานจ้างโชว์ในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ อืม เราก็ต้องโปรโมท โอเคค่ะไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคำถามต่อไปเอ่อการทำงานส่วนไหนที่ไม่ควรผิดพลาดมากที่สุดเลยคะในสาย event นี้ใช่
ค่ะ ของแผนกนี้ใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นเรื่องเวลาเราประกาศว่าวันนี้เราจะมีงานตั้งแต่กี่โมงจบกี่โมงนั่นคือการ official ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ได้มาช้ามันรถติดเอออุบัติเหตุเลยก็แล้วแต่แผนที่จะแบบเอามาถ่วงเวลาเป็นยังไงหรือปรับอะไรได้บ้างแต่ก็ต้องอยู่ในในเวลานั้น
แล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยควรนำมาเป็นบทเรียนยังไงคะ
จริงๆพี่อ่ะในแผนกพี่ถ้าสมมติเป็นทีมงานอ่ะมันไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางแผนมันจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น
อืม
งานมออาจจะเลทเองมาทางพี่ถูกปะแก้ด้วยการวางแผนใหม่หลังๆมันก็ต้องมีการเผื่อเวลาบ้างคือเหลือมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อ่าใช่ อ่าใช่ค่ะ
นึกออกไหมเหลือมันไม่เป็นไรมันชิวๆแต่ถ้าถ้าเกินปุ๊บมันจะเขาจะกระทบหลายฝ่าย
แต่ว่าอยากเกิน อย่างเงี้ยพี่คิดว่าค่ายเล็กแบบนี้เนี่ยมีทีมงานน้อยอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการดูแลศิลปินไหมคะ
ไม่มีที่นี่ทางพนักงานอาจจะมองว่าหนึ่งคนทำงานหลายอย่างแต่จริงๆการทำงานหลายอย่างมันทำให้งานมันจบเร็ว
อ่าใช่มันจบที่คนคนเดียวเพื่อที่จะได้ไปต่อได้
นึกออกใช่ ใช่มันจบที่ใช่มันจะได้ไปต่อมันก็เลยพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเลยคือคนน้อยๆทำด้วยกันไม่ใช่ไม่ต้องแบบเออพี่คิดอันนี้ก่อนแล้วก็ไปถาม
คนนู้นคนนี้กว่าเรื่องมันจะจบกว่างานจะเสร็จ
เออเออเออ ใช่ใช่แล้วเอาเข้าจริงเรื่องการเตรียมงานมีเวลามากเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้หรอกทำงานใกล้ๆถูกปะ
โอเคค่ะไปที่คำถามข้อสุดท้ายกันละค่ะสิ่งที่อยากจะแนะนำให้กับคนที่สนใจในอาชีพนี้พี่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ
เตรียมตัว เตรียมตัวเรื่องการทำงานถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักแรงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเวลานะคะที่เราต้องพร้อม standby ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ามีสายเข้าคุณก็ต้องพร้อมที่จะตื่นมารับสองอีกอย่างที่สำคัญคือ connection กับข้อมูลในหัวเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักหรือว่าเรามีซัพพลายเออร์ที่เรารู้เก็บไว้ให้เยอะที่สุดณวันงานที่เรามีปัญหาพวกเนี้ยเขาจะช่วยเราได้ถ้าเรามีอันนี้เราจะแก้ปัญหาณวันงานได้ดีเพราะว่าวันงานอะปัญหานั้นมันไม่ได้มีเวลาให้เราแก้ไขเยอะอะบางอย่างอาจจะต้องใช้เงินมันก็ต้องใช้เงิน <laughs> แก้ปัญหา
ได้เอาเงินตัวเองออกบ้างไหมคะเนี่ย
มันก็ต้องมีบ้าง
น่าจะบ่อยนะอย่างนี้
<laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาไปก่อนทั้งๆที่ไม่ค่อยมีหรอกนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆเลยนะคะ วันนี้แบบ
ค่ะ
อิ่มมากจุกมากเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ดี
ยินดีค่ะเป็นไงอ่ะ
จุกอิ่ม แบบได้รับแต่
ฟังแล้วอยากทำปะ ฟังแล้วอยากทำไหม
คือตอนแรกหนูก็สนใจนะแต่พอคิดว่าเริ่มใช้เงิน
เออพอฟังปุ๊บ
เอ๊ะ
<laughs> จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วอะไรต่อ
สวัสดีจริงๆไง
ถ้าอยู่นี่แม่งไปเรื่อยอ่ะ ห้าโมงเย็นเปิดเหล้ากิน
เลิกกอง